สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องรองนายกนกหมานครับ มื้อนี้บ่ได้ออกไปต่อนกหรอกครับ ออกมาปั่นนาครับ ปั่นนาในเวลาช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ บ่ายโมง ครึ่งแล้วล่ะครับ แดดเปรี้ยงๆครับ อาจารย์ครับปั่นมาตั้งแต่ป่าต้นไม้หลายๆพุ่นล่ะครับ ปั่นลงมาใกล้จะแล้วล่ะครับใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เหลืออีกอันนี้แหละครับ อันเดียว แต่ว่าฝุ่นครับแห้งแข็งเลยครับแห้งขนาดครับ ฝนตกมาใส่วังสี่หามือขึ้นหลังนะครับ แถวบ้านอาจารย์บ่ทราบว่าปั่นกันทั้งสี่บ่นอครับปั่นแห้งๆทั้งสี่บ่นอครับผม ได้ข่าวว่าโทรหากันครับกับเซียนล่อง แค่ที่อยู่ฝากสวนยางนี่ไปประมาณกิโลนึงแหละครับกิโลกว่าๆเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมปั่นแล้วก็สิ ไปเล่นนำเซียนล่องอยู่ครับ ช่วงเช้าก็บ่ได้นัดหมายกันนะครับต่างคนต่างไป ช่วงเที่ยงโทรหากันแล้วว่าอยู่ใกล้ๆกันก็สิไปแว่เพิ่นอยู่ครับ เดี๋ยวผมปั่นแล้วนี่ก็สิไปแว่ครับอาจารย์ ช่วงนี้เบิ่งวิถีชีวิตการปั่นนาแห้งทางภาคอีสานนะครับทางบ้านผมนะครับเขตคำชะโนด ช่วงนี้ผมอยู่ในเขตคำชะโนดครับห่างคำชะโนดประมาณจักกิโลเนี่ยแหละครับ แห้งครับอาจารย์ แห้งแก้งเลยครับ แดดกระแดดแห้งกระแห้งครับอาจารย์ ฝุ่นไม่ต้องห่วงครับ ฝุ่นเบื้องด้านหลังแหละครับอาจารย์ ครับฝุ่นประมาณนี้แหละครับ โอ้ยตุ่มกะ บ่อยฟังในเด้อครับ เขตภาคอีสานหรือว่าเขตทางอำเภอประดุงก็สิประมาณนี้ ครับประมาณนี้ทุกขั้นแหละครับ ปั้นแห้งๆอย่างนี้แหละครับอาจารย์ นะครับอาจารย์เบิ้งฝุ่นเลยครับ ก็ต้องห่วงครับฝุ่นแห้งขนาดครับ เอาครับอาจารย์อีกอย่างน้อยจะพาไปเรียนน้ำเส้นร่องครับอาจารย์ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ทอดที่ถึงทุกท่านครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ครับอาจารย์ครับ ที่เขาไปหาเส้นร่องครับนี่แหละครับเรามาไถไปนี่ครับ ใช้บุรุษเราแต่ว่าคาดว่าจะมาถืออยู่หรอครับ นี่แต่ปลาใหม่ด้วยครับแถวบ้านผมเนี่ยเบิ่งนะครับมีต้นไม้ใหญ่ๆครับ ก็เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ อยู่ด้านซ้ายมือผมครับ นี่ครับอาจารย์บ้านผมเป็นสิครับ ต้นไม้สิหลายครับผมครับต้นไม้ โอ้ยครับเชียนเรา ต้นไม้นี่ต้นใหญ่ๆงามๆครับอาจารย์ผมเบิ่งนะครับผม ครับเชียนลอง โอ้ มาหากินพ่อกันครับมื้อนี้ กินข้าวชัวกินข้าวเที่ยงไปมื้อนี้ ปุ่นครับพี่น้องเบิ้งนะครับเป็นป่าเป็นดงเนี่ยนะครับเป็น เป็นป่าใหม่อยู่ครับเป็นป่าธรรมชาติยังเหลือหลายอยู่ครับแถวบ้านผมนะครับ นี่ครับมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆต้นประดู่ครับ กับต้นตะแบกครับที่ต้นนี้ใหญ่ครับอาจารย์ ครับเชียนลอง โอ้ ง่ายทวนๆเลย อ่านี่ครับ นี่ครับชมหนาเพิ่นครับ <laughs> เออ อ่ากินพ่อกันครับมื้อนี้ ขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับประมาณนี้แหละครับแถวบ้านผม กินฮอดทุกท่านทุกชมรมด้วยครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้ง ขออนุญาตไปเพียงซ้ำนี้ครับ เล็กๆน้อยๆมาเอามาฝากกันครับผมสวัสดีครับ